อาเธอร์ไปไหนครับ
ไหนบอกแม่ดิ ไฟสวยไฟสวย
วัดปราสาท บายพาตากับยายไปปล่อยวัดเหรอ
มีโต๊ะมีเก้าอี้มา
ยิ้มหวาน
มีโต๊ะมีเก้าอี้ตรงนี้นะ กรรมการ หน้าทีมงานของทางวัดเก็บเองเลยนะตอนนี้เก็บดอกไม้ตอนนี้พุทธศาสนิกชนทยอยกันมาเรื่อยๆครับดีครับทุกวันนี้สะดวกสบายนะการเดินทางสะดวกสบายเนาะ
เดี๋ยวออกมาซื้อผัก
นะเดินทางมาสะดวกสบายไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ทยอยกันมาคนหนึ่งไปคนหนึ่งกลับคนหนึ่งมาคนหนึ่งกลับนะก็เวียนกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะวันนี้เราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดปราสาทของเราแล้วนะตรงนี้ก็ขอให้ สุขภาพ
ยายตักไข่เหรอ
กายสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงวันนี้เราเกิดมาอยู่บนกองดินทำมาหากินอยู่บนกองงานทำบุญสุนทานด้วยนะด้วยกองเงิน เดินย่างเท้า สุดท้ายเราไปบนกองฟอนนอนอยู่บนกองไฟเลือดพิเศษจากกรมศิลปากรเลยนะมาช่วยมาซ่อมมาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วนะ
สองใบครับไปตักไข่สองใบ
เขียนชื่อนามสกุลตัวเองหยอดเลยจ้าสาธุโอ้หยอดแบงค์ม่วงเลยเนาะคุณแม่เนาะสาธุยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้นะแม่นะสาธุมองเห็นด้วยมองเห็นแต่ไกลขนาดใส่ตา
เอารวมกันไปเลย
ดีมองเห็นสีม่วงชัดเจนนะแม่เนาะอนุโมทนาสาธุรวยแล้วขอให้รวยอีกรวยแล้วขอให้รวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ นะครับกระเบื้องแผ่นละ100คุณแม่หยิบไปแค่แผ่นเดียวแต่คุณแม่ก็หยอดไป500สาธุสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับลูกนะเที่ยวให้สนุกนะครับสวัสดีครับ วันนี้โอ้ยเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจกันเนาะเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจเนาะมาร่วมกันร่วมบุญกัน10 บาท20 บาทไม่เป็นไรจ้ะ10 บาท20 บาทไม่เป็นไร นะ10 บาทปีเลยนะวันนี้โอ้ยดีอกดีใจวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะก็ดีใจที่พวกเราได้นำ
อาเชิญเลยจ้าไข่นะจ๊ะไข่หยิบได้นะน้ำหยิบได้นะทั้งน้ำทั้งไข่หยิบไปได้จ้ะ นะเราแบ่งปันกันนะแบ่งปันกันด้วยพละกำลังของเรา เอาลูกทานดีนะครับเอาไปพอดีน้ำก็มีให้ทานนะครับน้ำก็มี เอาเชิญ น้ำดื่มในตู้สีขาวข้างนอกนะครับแล้วก็ข้างต้นตะเคียน ของเราก็มีอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่ง เอาเชิญเลยจ้ะ เอาไข่นะจ๊ะไข่ ใครต้องการไข่เชิญเลยจ้านาไข่หลวงพ่อ เป็นไข่ที่ต้มแล้วนะครับไข่ที่ต้มแล้วเชิญเลยจ้า ใครยังไม่ได้ไข่หลวงพ่อเชิญนะ ตอนนี้นับดูแล้วก็เหลืออยู่899 ฟอง อาจารย์และจ้าใครจะทานไข่หลวงพ่อเชิญ เอาใครจะทำบุญกับเรื่องเชิญนะครับนะพูดกันคนเพราะพรุ่งนี้เป็นเพ็ญ15 ค่ำนะ ที่แสงจันทร์ นะ
ของคุณ
จะได้เต็มท้องฟ้าพรุ่งนี้จะได้
ของคุณเธอสีเขียวไหนดูดิสีเขียวอยู่ไหน
นะจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะเป็นการขอขมาลาโทษต่อแม่คงคาของเราที่เราได้ใช้ดื่มใช้กิน
เอาเช็ดยายมาเช็ดยาย
นะใช้ชำระล้างร่างกายมาถึง365 วันถึงเวลาที่เราต้องขอขมาลาโทษนะเพื่อจะไม่ให้โทษต่างๆได้เกิดกับเราพอนะครับเชิญเลยจ้า เอาไข่ยังไม่หมดนะจ๊ะเอาใครยังไม่ได้ทานไข่หลวงพ่อใหญ่เชิญเลยจ้า นะ ใครยังไม่ทานไข่หลวงพ่อใหญ่เชิญนะ ยังมี อยู่นะครับ ที่เชิญมาจะเป็นตั้งจิตอธิษฐานนะ เชิญเลยจ้ะใครต้องการทำกระเบื้องเชิญนะครับเชิญเลยจ้ะ ใครจะทำกระเบื้องเชิญ เหลือ9 ฟองนะครับ9 ฟองแล้วเอาเชิญเลยจ้ะ เอาเหลืออีก เอาอีก4 ฟองเอาใครจะโชคดีได้ไข่หลวงพ่อไป กำลังรับกระเบื้องนั่นอยู่ ขอถึงว่าเชิญนะครับให้มากราบนมัสการช่วยกันทำบุญกระเบื้อง
ครับ โอ้ อุโมงค์ไฟโอ้
เจ้าคุณวันดีๆมาทำบุญกระเบื้องกันก่อนนะ
เมื่อกี้น้องอาเธอร์ลอยอะไรนะลูก
หนูจะลอยอีกนะ
เพราะว่า เราจะได้มีของดี
คนหนึ่งเขาได้แค่ครั้งเดียวลูกปีหนึ่งเขาลอยได้ครั้งเดียวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะลอยกระทงไงครับลูกใช่
นะต่อไป นะครับ
จะชุงอันนี้เหมือนกันน่ะ
ใช่ ไม่เหมือน
ยังไม่ได้ช่วยกันบูรณะ
ไหนแล้วอันอื่นละอันอื่นดับไหม
หลังคาโบสถ์ของหลวงพ่อใหญ่ ก็เชิญนะครับเพราะว่าหลังคาหลวงพ่อใหญ่นี้ยังไม่มีกระเบื้องเลยสักแผ่นเดียวจึงขอเมตตาธรรมจากท่านเนี่ย
อาเธอร์ อาเธอร์ไปเดินไปทางนู้นก่อนแล้วเดินกลับมาหาแม่
ช่วยกันคนละแผ่นสองแผ่นนะจ๊ะช่วยกันหน่อยจ้าเดินมาแล้วก็ช่วยกันเรื่องกระเบื้องก่อนจ้า
แม่
เชิญเลยจ้า
ครับ เดินไปใหม่เดินไปใหม่ พอแล้วลูก
อาหารก็ฉายแล้วนะ ฉายนะครับแต่ว่าบุ เรายังเปิดรับอยู่ นะ เอาเชิญนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยกัน
ยังไม่ดับ
น้องเธอชอบสีอะไรอ่ะ
นะ ช่วยกันบูรณะ
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้งแต่แต่
ไอ้ก้อยมองแลพอแลและมองน้องไปกันใหญ่กับเปิ้นแอบฮักบ่ได้ตัวคือจะได้บ่ฮู้ละเนอ
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้งแต่แต่ ไอ้กอยมองแลพอแลและมองน้องไปกันใหญ่ก็เปิ้นแอบฮักบัดได้ตัวคือจะได้บ่ฮู้ละนะ ก็อยากให้ลองบ่าวเนื้อดูสักกำจะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังกำคนอื่นว่าจะอันจะอีถ้าอยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู